นี้พัดแรง
เอาละครับ ตอนนี้เราขึ้นบนถนนใหญ่แล้วนะครับ จากเราเรียนพื้นฐานมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จากที่ผิดพลาดจากการหมุนพวงมาลัย ตอนนี้เราก็พอโอเคขึ้นมาหน่อยนึงแล้วก็จะมาผ่อนคลายบรรยากาศที่ ถึงกับว่าบนถนนใหญ่นะครับ จะอยู่ในการควบคุมอยู่ก็คือไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะเราพร้อมแล้วนะครับ ตอนนี้ อย่าเบรกหรือยัง อย่าลืมแม้แต่ช็อตเดียว โอเค ตามองกระจกด้านขวาแล้วก็ขยับรถขึ้นไปเรื่อยๆครับ เป็นถนนสี่เลนกลับง่ายอยู่แล้วนะครับ อันนี้อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เคสนี้ ชื่อหนุ่ยนะครับ บุรีรัมย์นะครับ โอเค มีการเปิดไฟให้สัญญาณนะครับ ดีมาก แล้วก็อยู่เลนนี้แหละครับ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องเปลี่ยนเลน ปิดไฟเมื่อเราโอเคแล้วนะครับ มุมนี้ก็จะมืดสักหน่อย แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ่ายไว้ จะได้รู้ว่าทำอะไรบ้าง แต่ละวัน แต่ละจังหวะ แต่ละช่วงนะครับ เมื่อเช้าก็วนทักษะไปแล้วประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ ในไอโมบายสเตเดียมนะครับ ซึ่งโอเคมากนะครับ เป็นสนามที่ค่อนข้างดีนะครับ กว้างนะครับ ฝึกก็โอเคนะครับ แต่ว่าก็ระวังนะครับ เผื่อยามมาบอกนะครับ เวลาไปเรียนรู้อะไรก็อย่าทำนานเกินไป ให้ขยับไปตรงนั้นตรงนี้บ้างนะครับ อย่าไปงุกงักอยู่ที่เดิม <laughs> เดี๋ยวจะโดนยามเขาไล่ออกครับ สถานที่ส่วนมากก็เป็นที่ของ เอ่อที่มีเจ้าของนะครับ เขาอาจจะ ไม่ให้เราซ้อมก็ได้นะครับ ถ้าเราจะซ้อมเราก็ต้องเอ่อมีวิธีการที่เราจะทำให้ไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะครับ <coughs> หน่วยมั่นใจขึ้นเดิมไหม
อาจารย์มั่นใจมากเลยตอนนี้
มั่นใจมากเลยใช่ไหมโอเค
แต่ยังมีแบบมีตื่นๆบ้างนิดหน่อย
อ่าธรรมดา
อาจจะ
มันเป็น มันเป็นประสบการณ์ที่ยังไม่
แต่ว่าพอหยุดพอหยุดปั๊บมันก็พอมานั่งรถใหม่มันก็ ยังไม่ค่อยคุ้นเหมือนเมื่อกี้ที่ถามอ่ะ
อ่า โอเค แล้วเมื่อกี้ก็เป็นการได้พักไปแล้วหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอะไร เจออะไรตำรวจ
เจอตำรวจ
อ่า เราเจอตำรวจนะครับ
หน้าหมู่บ้านหน้าหมู่บ้านผมเองเลย
อ่า เจอตำรวจตรงแถวแถว ก่อนจะถึง
สี่แยกกระสัง
สี่แยกกระสัง โอเค อ่า ให้อยู่เลนซ้ายไปก่อนเรื่อยๆ เลนก็มีส่วนสำคัญก็คือว่าถ้าเราไปคล่อมปุ๊บมันก็จะเกิดการข้างหลังก็จะไม่รู้ว่ามันเมาหรือเปล่าหรือมันอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะ เขาก็จะเตือนเราบางคนก็จะเปิดเปิดบีบแตรให้บอก อันนี้รถเร็วไม่เกี่ยวกับเรา แต่ว่าเราก็อย่าไปเบียดเขา ทางตรงจริงๆก็ไม่มีอะไรยากนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้ก็ต้องฝึกให้ดีก่อนนะครับ เอาเรื่องพวงมาลัยเอาเรื่องอะไรอย่างนี้นะครับ ให้มันมั่นใจก่อนนะครับ
เขาไปขับเล่นในสนามเขาถ่ายรูปได้เด็กนั้นข้างในอ่ะ
ใช่
มันมีตรงทางโค้งที่แบบเห็นคนถ่ายลงเฟซเยอะ
อืม
เป็นป้ายช้างตรงช่วงโค้ง
ใช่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 
เขาจะว่าทำไมเข้าได้ ถ้าสนามไม่ได้ไม่ได้เปิดก็น่าจะเข้าได้วันไหนถ้ามีแข่งวันไหนครับ
ยังอยู่ที่เลนตัวเองนะครับ ยังอยู่ในเลนตัวเอง นี่เป็นถิ่นถิ่นของเจ้าถิ่นเองนะครับ เขาก็จะรู้เส้นทางอยู่แล้วนะครับ ผมเมื่อเช้าผมก็มาก็มาแบบลักษณะเหมือนมั่วๆมาเชื่อ จี พี เอส นะครับ ก็โอเคครับ พามาถึงได้นะครับ แต่ว่าก็มี บางทีก็ต้องต้องไปแบบ อะไรงงนะครับ งงกับ จี พี เอส แต่ก็โอเคครับ ใช้ใช้ได้นะครับ อย่าลืมว่าเวลาจะเปลี่ยนเลนหรือจะเข้าไปที่ไหนก็เปิดไฟล่วงหน้าบอกเส้นทางเขาด้วย ตอนนี้ยังไม่ถึงใช่ไหมต้องตรงใช่ไหม หรือว่าเลี้ยวซ้าย ถ้าเลี้ยวซ้ายเปิดไฟนะครับ โอเคดีมากนะครับ ตอนนี้ก็หน่วยยังโอเคอยู่นะครับ ระวังนะครับ ก็เลียบซ้ายนะครับ มันไม่มีเส้นอะไร เพราะว่าถนนสร้างใหม่เราก็เลียบซ้ายนะหน่อย แต่เบรกหน่อยๆแล้วก็บังคับซ้ายมาค่อนข้าง อ่า นั่นแหละ เหมือนวิธีการเลี้ยวก็คือเราชิดซ้ายไว้ตลอด เร่งคันเร่งส่งด้วยนิดหน่อย ระวังรถทางตรงนะ มองด้วย ถ้ารถเยอะๆหน่อย ถ้าออกไม่ได้ก็คือ ถ้าอยากออกจริงก็เปิดไฟขวาไว้นะครับ เออ เขาจะได้รู้ อ่าโห เจอของจริงแล้วเข้าไป ตรงนี้รถมันค่อนข้างเยอะนะครับ ใช้ความระมัดระวัง หน่วยก็อยู่ซ้ายนี่แหละ ไม่ต้องเข้าก็ได้ อยู่อย่างเงี้ย รถมันวิ่งได้อยู่แล้ว <coughs> ดูให้ดีนะครับ มือใหม่ เวลาที่มีเลนเยอะๆนะครับ ก็ เราก็อยู่ไปจุดที่มัน เอ่อ โอเคสำหรับเราก่อนนะครับ ถ้ายังไม่ชัวร์ที่จะเข้าไปข้างในก็ ตอนนี้ถนนมันจะบังคับ หรือเปล่านะครับ ดูก่อน ถ้ามันบังคับขวาเราก็เข้าไปตามลูกศรนะครับ ก็ดูความปลอดภัยที่เลนขวาด้วยนะครับ อย่าออกนอกเลนตัวเองนะครับ ส่วนใหญ่ก็ บางทีทางมันง่ายๆก็จะลืมนะครับ
ขับเพลินไง
ใช่ครับเพลินคิดว่าเออโอเคไม่มีอะไร
ขับเพลินเจอเนินเจออะไร ปึ๊บปึ๊บครับ
ตอนนี้ก็มาถึงป้ายนะครับ iMobile นะครับ Stadium ไม่มีคำว่า Indoor มีไหม
ไหนอาจารย์
ชื่อมันจริงๆมี iMobile Indoor Stadium ไหม หรือว่า iMobile Stadium เปิดไฟ ยังไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ก็ เทียบไปตามเส้นขาวด้านซ้ายใหญ่ๆไปก่อน แต่ว่าอย่าออกนอกเส้นมานะครับ อย่าออกนอกเส้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะเป็นเลนของมอเตอร์ไซค์ อยู่ไปเรื่อยๆ วิธีการก็เปิดไฟบอกเขานะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้า เราก็ดูกระจกด้วยนะหน่อย ดูซ้ายไว้ ปรับมาที่ตามตามเส้นขาวด้านซ้าย เส้นขาวมันเริ่มเลี้ยวตอนไหนก็นั่นแหละครับประเด็น ถ้าไม่มีเส้นขาวก็เป็นการปรับด้วยการที่ว่าสัญชาตญาณการมองของเรานะครับ วิธีการก็คือ เราจะรู้จากการที่เราขับฝึกบ่อยๆนะครับ ระวังนะมันเร่งเกินไป ดีนะที่มีอันนั้น ตั้งหลักให้ตรง ระวังรถที่มาคู่กับเราเนี่ยเห็นไหม หน่วยเปิดทางช่องไฟตรงนี้มันกว้างเกิน มันจะทำให้เขามาแทรกเราได้ ตรงไปไม่เป็นไรตรงไปก่อน เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงนู้นนะร้านก๋วยเตี๋ยวอยุธยานั่น
อาจารย์กินเตี๋ยวแล้ว
เออน่าจะกินก๋วยเตี๋ยวนะ ง่ายๆ
ใช่มา
เคยกินยัง
ผมว่าอาจารย์ไม่เคยมา
เออ
ถึงจะเป็นเจ้าถิ่นแต่ว่าไม่ค่อยมา
เออ โอเค จัดไป
ขนาดดูบอลยังไม่เคยดูเลยมาแต่ซื้อเสื้อ
เดี๋ยวเราจะไปลองจอดรถดูนะครับ ครั้งแรกของการจอดรถนะครับหน่อยตรงไปก่อนก็ได้หน่อย เดี๋ยวค่อยว่ากัน
อาจารย์ตรงไปนู่นเลยนะ
ตรงไปนู่นเลย อันนี้เราเห็นที่สถานที่ที่จะไปกินแล้วนะครับ เรามองไปเรียบร้อยแล้ว เอาเมื่อเช้าก็มาซ้อมแถวๆนี้นะครับ แต่ยังไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่า แบตเตอรี่หมดนะครับ ต่อให้มันกว้างแบบนี้นะครับเออก็ยังมีเลนของของมันอยู่นะครับ ก็ให้สังเกตถึงความ ปลอดภัยข้างตัวรถด้วยเวลาขับรถนะครับ ตรงนี้เราเคยมาแล้วนะว่าจะไปยังไงหน่อย ก็เปิดไฟเปิดอะไรบอกซึ่งช่องทางที่เราจะไป เยียบไปตามไอ้พวกเนี้ย สบายแล้วทางนั้น ออกได้ เราก็มีโอกาสได้ไปแอบถ่ายรูป เล็งเส้นตรงไว้ก็ไปตามนั้นเลย อันนี้เป็นเมืองจำลองนะครับอะไรนะปราสาทเขาพนมรุ้งเหรอ
ใช่ลงลงจำลอง
โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ใครที่มีโอกาสนะครับอยู่แถวๆนี้ก็มาเที่ยวได้นะครับ เป็นสนามกีฬาด้วยแล้วก็จะเป็นตลาดที่ท่องเที่ยวหาหาที่จอดเล่นหน่อย ตรงไหนก็ได้ จอดตรงนี้ก็ได้นะเราเดินข้ามไปก็ได้ง่ายๆเลย แต่ว่ามองมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ด้วย เปิดไฟด้วยหน่อย ให้สัญญาณเออ ระวังถนนนะมันพื้นต่างระดับ เออเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม จอดโดเดเลยตรงไหนก็ได้ เอาแบบสบายๆอ่ะ ตั้งหน้าให้ตรงเหมือนเขา เดี๋ยวก็เบรกไว้นะอย่าไปเร่งจังหวะที่เข้าไปใกล้คนอื่นเขา ม้วนไปทางขวาค่อนข้างเยอะเยอะๆเลยหน่อย โอเคพอแล้ว โอเค จอดได้ก็พีจอด โอเคนะครับ ดับเครื่องแล้วก็เอากุญแจออกวิธีการเอากุญแจออกก็เหมือนมอเตอร์ไซค์คล้ายๆกัน ดับมาทางซ้าย ปิดแอร์
นี่นะจ๊ะ
นี่นี่ พัดลมเออ off โอเคเครื่องเสียง
นี่เลย
โอเค แล้วก็หมุนพวงไอ้หมุนกลับมาทางซ้ายกุญแจ ดันเข้าแล้วหมุน อ่าโอเคเอาออกมาเลย โอเคแล้วก็ออกจากรถเลยครับ อ่ากดล็อก ให้มันจะมีไฟขึ้นเวลาเราล็อก ในรุ่นที่ติดตั้งจากข้างนอกมามันจะมีเสียงติ๊ดๆด้วยแต่ถ้ารุ่นที่มาจากศูนย์มันจะไม่มีเสียงแต่ไฟแทนโอเค
ยังไงแล้วนี่กดอีกหรือว่า
ครั้งเดียวพอถ้าถ้าครั้งต่อไปมันจะไม่มีไฟอะไรแล้วนั่นหมายถึงว่ารถเราล็อกแล้ว
นี่ใช่ไหม
โอเค หากินข้าวกันเอา ถือไว้ เออ ถือไว้อย่างเงี้ยอย่าบังอย่าบัง โอเคครับ ไป ได้สักฉากหนึ่งก็ยังดี เดี๋ยวเราค่อยถ่ายภาพนิ่งนะครับ วันนี้ก็มาพักนะครับหาอะไร ทานกันก่อนนะครับ เปิดใหม่
คนเยอะมาก
กินก๋วยเตี๋ยวเนาะ โอเคครับขอบคุณที่ตามรับชมนะครับครูต้ามมสสอนขับรถยนต์นะครับ ถ้าชอบการสอนก็อย่าลืมโทรมานะครับว่างไหม ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ